กับผม
อ๋อ
มาหาซื้อปุ๋ยตราชาวเขาได้ที่ร้านหนึ่งเกษตรกับอำเภอวิภาวดี
วันนี้ว่าเราบอกพี่น้องไว้เราบอกพี่น้อง
พี่ผมช่วยแถลงไขดิ
ชาวเกษตรบอกเพื่อนก็มั้งบอกเพื่อนก็มั้งว่าวันจันทร์นี้ น้องเกลียวก็มา
วัน กับ
แจกปุ๋ยกันแจกปุ๋ยตัวอย่าง
กับ กับ
ให้ไปจ่ายกันนะไปตอดร่องเลย
กับ กับถึงเตือนมาแล้วก็อีเธอก็ไปจ่ายเบี้ยก่อนครับ
บอกกันนะว่านะ ไม่ปีเจอวันนี้เดี๋ยวว่า
เอามาวันจันทร์ลาวเนาะ
มาวันจันทร์ มาวันจันทร์มาวันจันทร์
มาเอาของเทมลาว
มาวันจันทร์มาวันจันทร์วะเอาโอเคพอกับวันจันทร์โอเคครับผม
พาเบียร์มากันนะ สอบ 990 นะ
เดี๋ยวก็เจอกันวันจันทร์ครับบอกพี่น้องไว้กันพี่น้องเคแถวนี้ก็เรียกอะไรนี่
โอเค อำเภอวิภา
อำเภอวิภาเอาบอก
กับผมมุงมาเลยครับใกล้อยู่ใกล้เคียงนะครับ
พี่น้องอำเภอวิภาไว้ ตำบลอะไรนี่ตำบลอะไร
ตะกุกตะกุก
อ๋อตะกุกพี่น้องเจ้าตะกุกก็มากันเลยครับ
ตะกุกเนื้อตะกุกใต้มากันให้พร้อมๆเลยครับวันจันทร์
วันจันทร์ ไอ้ตุกตะกุกนั่นแหละตะกุกก็มาเลย
ปุ๋ยเจ้าเขา
วันจันทร์นี้เชิญพี่น้องมาเลยครับเชิญพี่น้องมาเลย
มาประชาสัมพันธ์ กับผม
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเกษตรกรรายใหญ่วันนี้
แต่ดินสวยนะคะเนี่ย
ดิ้นโดยรวมดิ้นช่วย
ค่ะ
เพียงแค่ท่านซื้อปุ๋ยตราชาวเขา 40 กระสอบขึ้นไป
เอาอีกนะ
สามารถส่งตรวจความสมบูรณ์ของดินได้
ไม่แน่ก็ขุดมาเลยเดี๋ยวว่าขุดมาตั้งมากมายเอาไปนิดเดียวเอง
ฟรี
เอา
<laughs>
นี่เอา
โอเค ขอบคุณค่ะ
สามารถติดต่อฝ่ายการตลาดและตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตราชาวเขาได้แล้ววันนี้